สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่น้องตุ๊กและก็น้องกุ๊กกิ๊กเนาะ มื้อนี้น้องตุ๊กมาลินน้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กมาลินนำน้องลี่อยู่เหือเลยเนาะ แล้วมื้อนี้เฮากับบ่มีอันเดอร์เอ็ดเนาะ มีแต่ เฮากินอันเดอร์ตุ๊กเฮากินอันเดอร์กะย่านเนาะ
อย่างที่ไหนคลิปรักตุ๊กเนาะ
ให้ไปเบิ่งที่ซองน้องตุ๊กเนาะ แต่ว่าหลังจากที่เฮากินแล้วแล้วเฮาสิมาเก็บผักเนาะ มาเก็บผักอยู่เฮือนนี่แหละ ให้น้องตุ๊กไปสู้แม่กินสู้ครอบครัวกินอยู่เฮือนเนาะ เดี๋ยวสิไปเป็นผักอย่างนั้น เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะทุกคน ไป
อ่ะ
คือผักอยู่เหือน้องลี่มีลายแหงเนาะ
ผักไล่
แล้วก็เลยแบ่งให้น้องตุ๊กไป
งามงามเลยทุกคน ผักอ่ะผักอะไรรีบงามงามเลย
กิน เอาบ่เอาไว้นี่
อ่ะเอาผักอันเดอแด จะเอาผักอันเดอเฮอแดมา
โอ้ย อันเดอก็เอาหมด เอาหมดเลย อันเดอที่เป็นกินนะ
เอามาเลย เอาหมดเลยเนาะ
เออ เอาหมดเลย
เจ้าของกินแหละ
อันนี้บ่เอาอันนี้
อันนี้วะ
ผักอีตู้เอาไปเซอร์
เดี๋ยวอันนี้คือบ่ตุก
มีวะ
ยังวะ
มีสบาสิบี
เออบ่มี
เอามือไหม
มีแต่ผักกันหั่นเนาะ
เอาจังหรือวะเอาสิวะ
เอามือ เอาตัดเอาโลดแนวเดือก็ได้
เอาสิวะ
เออ จังเดือก็ได้
เจ้าทางสิบีหู
จังเดือก็ได้นะ มันมีลายปะนี่ โอ้ อากาศยามสวยทุกคน งะ
ฮอนฮอนนิดนึง
ฮ้อน หน่อยนึง มื้อนี้บ่ฮ้อนปานใดเนาะ ฮ้อนหน่อยนึง
ฮอนฮอนนิดนึง
<laughs>
งงว่ายังไงกันแน่งง
อันนี้น่ะใส่อ้อนะ ใส่อ้อกุ้งนะแซ่บ
อันนี้แม่นผักนางตู้เนาะ
นางตู้อีตู้
ผักอีตู้
<laughs>
ว่าบ่ม่วนว่าหนังตู้อีกอีตู้
จะไปสิว่าด่าเพิ่นแหละค่ะ ด่าซื้อนะ
เอาผู้เด้อ
อีตู้เด้
เออไอ้ตู้เนาะ
อีตู้
อันนี้แม่นเอาไปใส่เอใส่แกง มันคล้ายคือผักกะเพราเนาะ
เออแม่น
แต่บ่แม่น
ผักกะเพราจะเป็นกินแบบแบบนึง
หอมเอาบ่แม่นกองดมบ่ได้
หอมกว่า
หอมแท้
ใส่อ้อทุกคนใส่อ้อแล้วก็ ใส่
ใส่อันเวลาเราต้มป่นหั้นเด้
อีแม่แกงอะยังใส่
แม่นล่ะ
แม่ว่ามันหอม
ใส่อันเดียวก็ได้นะผักอันนี้มันหอมดี ผักแรกที่เราเอาก็คือผักอีตู้เนาะ
นางตู้ว่าบ่ม่วนละ
เอามากินอย่างแนวนึงกูกิน
เอาแม่นสบ
งามมากเลยทุกคน
ตอแหลเก่งนะเราเนี่ย
อยู่หัวน้องตุ๊กบ่ได้มีบ่ได้เฮ็ดสวน
เนาะ บ่เห็น เพราะว่าบ่ได้เฮ็ด
เพิ่นก็เปลืองเงินเนาะก็เลยได้ของฟรี มีไอ้อันนึงเนาะเพิ่นมาคอมเมนต์น้องตุ๊กว่าอ๋อน้องตุ๊กนี่เกิดมาช่างมีบุญเนาะได้แต่ของฟรีเออจริงทุกคนจริง
<laughs>
น้องตุ๊กมีบุญ <laughs> ได้แต่ของฟรี
น้องตุ๊กรักจริง
รักจริงรักจริงๆรักของเพิ่น
รักจริงๆ
พอวะพอละกิ
โอ้ยจึงเอาเลยไหม
เอาพอละ
เอาจนพอกินพุ่นนะ
เอาแบ่งเดี๋ยวดีดิพอดิ
เออ
ได้ละ
หมดแล้วจังมาเอาไม้ผัก
นี่ทุกคน
อันนี้มันเอาไว้ดนบ่ได้
มัน
มันแห้วหมด
ตาย ก็เอาไว้ว่านต่อหรอกอันนี้เนี่ยไป
ตาย
เออ
ว่านต่อ เอาอย่างต่อกัน
ก็มาแห้งเนี่ยมัน
เอาอันเดอต่อ
แม่ทำหน้านี่เนาะ
ผักบงบ่ผักบงลาย
เออเอาไหม
ผักบง
มากินผักบงเอาไปผักบงเอาไปเมื่อกี้นี้น้องตุ๊กปาบเรียบผู้เดียวเลย
แม่นเอาทางเลยทางพี่
ทอดกินแซ่บ
ผักบงน่ะ
ครัว เออ
คนที่ทอดวะ เอาผ่าคั่วเข้าโบได้ทอด
โอ้ตีกลกันอีก โอแอได้ตัวนี้
นี่
งามๆเลย
เนาะ
คือมันจะแก่หน่อยนึงละ
แม่น เอาไปคั่วได้ทุกคนผักบงนี้แซ่บ
ตำห้องไอ้
คั่วกินกับข้าวเจ้า
ตุ๊กตำห้องไอ้ตุ๊ก
แม่น
แล้วเอามาเผ็ดแห้งแบบ คล้ายๆคืออันเดียววะแม่ไอ้อย่างก็ คือแบบภาพ ผู้นั้นกินหะนะ เดินดังๆหะนะ
ดังๆ คือกระดัง
ไอซี่หั่นนะ
บอ คนไทยนะ
จัก
แบบมีเผ็ดแห้งตัก
เออพิมพ์ริพาย
เออเป็นละเป็นละนั่นแหละลืมตลอดแต่ว่าเบิ่งตลอดก่อนนั่นนะ
นี่ตายเอง
นั่นแหละ มักกินแบบนั้นแหละไอรี
นี่
เผ็ดเผ็ดโอ้ยสุดยอด
พริกกรอบ แม่นางพิมพ์
บ่เผ็ดเลยเขาว่าจะบ่เผ็ดเลย
เอ้ยเคยกินเหรอเด้
เขาก็ยังอยากกิน
เผ็ดบ่
บ่ฮะ
บ่เผ็ดเลยบ่
บ่
ไอ้นี่ซื้ออยู่ตลาดบ้านเฮานี่หว่า
จักเอ้ยก็บ่ฮู้เพิ่นซื้อมาให้
เขาก็ยังอยากกิน
แล้วคนคือนึกว่าสิเผ็ดถึงหรอกบ่เผ็ดเนาะ
บ่เผ็ดก่อ แบบเขาเอาไส้มันออกหมดแล้วเด้
โอ้ ฮ้อนเนาะทุกคนแซ่บลั่งเลย
แม่ละมื้อนี้ เพราะมันฮ้อนย้อนว่าอั่น ฝนตกหากะเสา
คือป้าที่ให้มากูกิ๊กลุยเอาผู้เดียวเลย งามคือไอ้นี่
งามแล้วบ่
นั่นแหละ
แต่ส่วนหลายบ่ค่อยได้กินผักบง
ทำไมทำอยู่ผู้เดียวเขากินตลอดเลยนี่จะคั่วจะอะไรแหละ มักชอบแบบนี้ เดี๋ยวมื้อแลงสิคั่วเด้อทุกคน
ว่าข้าวหอมอยู่บ้านแห้งงาม
มื้อแลงสิเฮ็ดแนวกินเนาะ ได้ของฟรีอีกแล้วนะ ทำไมได้ก็คนมีบุญนี่เนาะสวะ
พูดเองเออเอง
พูดเองเออเอง ไม่มีใครพูด อ่ะ งามอีหลีนี่ทุกคน งามขนาด ผักก็งามกูก็ไม่งาม
งาม
งาม <laughs> เปลี่ยนช่วยเหลือไวจริงๆ ฮอตฮอนะ
เอาไปปั่นกับน้องกุ๊กกิ๊ก
แม่นปั่นกุกกิ๊กปั่นกุกกิ๊กกิน
นี่พอคนหนึ่งอ่ะ แล้วเข้าป้าคนปะ
ป่านเด้ เอายังมาผักเลย
<laughs> ไม่ได้เลย
ไม่เห็นเลยทุกคน
ผักกับหญ้านี่ปนกันเลยเนาะ
เออมันเขาบ่เข้าใจนะว่าอันเดอพักอันเดอยาแยกบ่ออก แยกไม่ออกเลย
แยกไม่ออกเลย
นี่อันนี้นะ
หญ้าก็งามไอ้ตุ๊ก
หญ้าก็งามอันผักบงก็งาม
หญ้าก็งามผักก็งาม
แม่นมันมีน้ำดิมีน้ำอ่างจีนบ่
อืม อืม
อันนี้กับ
อู้เคยทำเป็นเอลี่ดูครัวทุกมือเลยเฮา ว่าแล้วก็เจ้ามือ
เบิดละมาเอาเด้อ
ยางจะบุพอกิน
<laughs> เก่งใจเดี๋ยวมื้ออื่นมาเอาใหม่เหรอ
เก่งใจเลยหากเก่าวันนี้มืออื่นก็มาเอาละ
เอลี่เอลี่
<laughs>
เก่งใจ ตื่นเช้ามาบื้น
ขอผักบงแดวนะ
คิดว่าเฮ็ดเด้อ เอาผักบง
จะบอกว่า <laughs> มันละมาเอาแต่ว่า
เอลี่
ได้ฮดอื่นบ่เอลี่
หึ
หรือว่าบ่ได้ฮดเลย
บ่ได้หดเลยนะ
แม่นติปะ
อืม
แบบนี้เลยแม่นบ่
ปะไว้เดี๋ยวนี้เลยนะ มันหักงามเองขึ้นเองเลยนะ
อ้าก็งามแต่เนาะ
อืม ดินงามดิ
แม่นแม่นแม่น
พวกเหือนนี่คือเหือนคือที่ทาล่มตลอด
อืมดีอ่อนๆไผสิปลุกใส่
เดี๋ยวไปทาเบิ้งพักต่อไปเลยเนาะทุกคน
เออไปทุกคนเมื่อกี้นี้เลิกเบาแล้วผ่านไปเปิดกล้อง
<laughs> ไปเดี๋ยวเราสิไปเอาผักเล่นเนาะ
ที่ว่าโอ้ไม่อยากเว้าเลยตอนไปนี้ เว้าทีละแบบอายตัวเองอะนะบ่อายตัวเองอายไอ้นี่แหละ
<laughs>
ป้ามังเล่นเพิ่นบอกได้ทุกคนมังเล่น
น้องตุ๊กมาลิ้นนำเนาะน้องตุ๊กว่ามักอัน
มาเอาของ
ผักบงแห้งเขาก็เลยจัดการให้เอาผักบงเมื่อกินเลยซะ
จัดการ นี่ทุกคนมักเล่น
แล้วก็เอามักเล่นเมื่อพร้อม
มาเล่นมางามมักได้
มันอัน
มันเน่าเนาะมันฝนตกใส่
คือเฮาปะไว้ดนมันก็เน่านะมักเล่นน้อยนี่นะนี่ นี่
มันบ่มีความต้านทาน
มันบ่คือมักเล่นใหญ่ได้อันนี้
เผานี่
มักเล่น อันนี้มักเล่นสำหรับใส่ตำ
ตุ๊กตา
มักเล่น
สาวน้อยลิ้นเสื้อ
ใส่ต่ำเนาะแซ่บเนาะ
อืม
เน่าเน่า
โอ้ขึ้นเลยทำอะไรเนี่ย โซเอลอีก
<laughs>
โอ้ยแม่เท่แล้วเนาะ
ฮักฮักอันนั้นน่ะสิฮัก ดูคนต่างผิดตากน้ำฝน
<laughs>
ไปได้ละ
ไป นี่เนาะ
ตอนนี้
เครื่องให้น้องตุ๊กเมื่อกิน
ฮอน ฮอนแหงทุกคน
พากันตากแดดเก็บผัก
เก็บผักตากแดด
เออเนาะ
ตากแดดเก็บผักผักตากแดด
อันเดียวกัน
มีความเจออันเดียวกัน
ส่วนก็บ่ได้มีอันเดอร์ไลน์เนาะ มีแต่ผัก
โอ้ตู้
ซุปแบบ กับท่าเก็บยากนะเก็บนี่แล้วก็แล้วสบาย
อืม
บ้านอยู่ห่างมันแบบได้ซื้อเอาก็
โอ้เฮ็ดอันนี้น่ะ
ฮักอันนี้นะให้ได้ซื้อเอาค่ะอันนี้
แม่นว่ะ
เฮ็ดอันเด้อ
เออเห็ด
เฮ็ด
อันนี้เห็ดข้าว
กินเอาไว้ใส่ซุปผัก
อืม
ใส่ซุปผัก
นี่มักเล่น
เอามา
มักเล่นนี่ปลูกปีเดียวแล้วก็แล้วเลยเนาะ
อ่ะปุ๊บปีเดียวอีก
ปีหน้า ปีหน้ามันฮักซิ ปีหน้ามันก็เป็นทุกปีเป็นเองอีก
ส่วนนี้เจ้าเฮ็ดจักปีอ่ะ
โอ้ดนแล้วก็
เฮ็ดตอนมาอยู่ใหม่ๆเลยเหรออ่ะ
อ๋อ
นี่เนาะทุกคน
นี่มีอันเดอร์แด
มีผักบงลากา ผักอันใดอีกของ
มา
หอม
ผักอัน
ให้อีตู้
ผักอีตู้
ให้อีตู้นี่นะคะ หอม หอมดีแล้วก็เอามาเล่นไว้ใส่ตามมังฮงเนาะทุกคนกะขอขอบใจเอลี่หลายๆ ก็เขามีบุญเยอะเราก็ได้ของฟรีแต่ว่า ไม่จริงค่ะ แค่เราทำดีก็ดีแค่นั้นเอง
เนาะ
แม่น
เอาเดี๋ยวเอาธงให้น้องตุ๊กใส่ก่อน เอา
มา
พอบอนี่
ปั่นกุ๊กกิ๊กเนาะปั่นกุ๊กกิ๊ก
เอาสองธงปั่นกันเลย
แบกเองเราจะคล่องเราต้องแบกคือแบกเอง
<laughs>
ตากล้องจับไปตากล้อง
แบ่งให้ทอๆกัน
ครับไม่ขี้โกงหรอครับ
เดี๋ยวน้องกิ๊กเครียดเด้
ไม่ขี้โกง
เป็นการแบ่งที่แบบทุลักทุเลขนาด
นับยอดนะแม่โว้ยขี้โกง
<laughs> นับยอดนับแต่ละยอดแต่ละยอด อ่ะ ของไฟได้น้อยของไฟนะเอาไปคิดดูนะ
เป็นการแบบที่แบบ
ขี้ลัก
บูเบสอันนี้นึกว่าผักอันนั้นโอ้คิวดัง
อันนี้
1 2 3 4 5 6 7 8เจ้าพอเด้อ
นับร้อน ผักอันนี้แหละแซ่บขนาดเลย
บ่น้อยพูดว่ะ
น้อยโอ้ยน้อยจ้ะ
น้อย
เอาผิดเอาผิดเอาผิดน้อยจ้ะพอแล้วก็คิดว่าพอแล้วสิ น้อย
บ่น้อยพูดว่ะน้อยอะไร
น้อย
เขาก็มักก็
ไม่ได้ตั้งใจนะ
คันเว้า
แอบเอาผิดเลยนะ
ป่าน แม่ตุกว่าตู้เก็บเครื่องเข้าตู้เย็นได้ไหม เก็บเครื่องกันหนาวเขาใส่ถุงเข้าตู้เย็น
ให้จีเบบอกว่าเก็บอันเดอร์บุ
เข้าตู้เก็บเครื่องเข้าตู้
บอ อีเบบอกว่าต้องเก็บเครื่องอ่ะเก็บเครื่องในทุกอย่างไงแม่เสื้อกันหนาวค่ะนะ
เอาเข้าตู้
แล้วอย่าลืมให้น้ำเข้าตู้เย็นเด้อตุ๊กอย่าลืมเก็บเครื่องเข้าตู้เย็นเด้อเฮ้ยงงเลยอะ
แล้วต่อไปกะไอ้ตุ๊กเว้าซ่อนความแล้วกะ ตุ๊กอย่าลืมเอาเครื่องเข้าตู้เย็นแท้ได้อีก
กับหัวเดียวแหละ นี่เดี๋ยวทุกคนมาเล่นเขาจะเอาไปใส่ตำมังฮง กลับมากุ๊กกิ๊ก ให้กุ๊กกิ๊กซะ <laughs> บกโกงได้ดิใส่แบบอ่ะพอดี พอดีป่ะกิ๊กได้น้อยเนาะเอาไปไปซะซองด้วย
เป็นการแบ่งที่แบบ <laughs> เอาปั่นหน่วยปั่นกระสุกแท้สุกว่า
เอา เลยลิซ่า พอแล้วแหละ
หน่วยใช่เลย
นี่ทุกคนเขาก็ได้พักเบื่อแบบกับเรากุ๊กกิ๊กอะ เหาะเมื่อแบบนี้
ได้คนละทงแล้วเนาะ
แม่น
คลิปนี้ก็มีแต่เอาผักให้น้องตุ๊กเนาะเพราะว่า เฮาสิเฮ็ดคลิปหยังนำการหันแม่นให้ไปเบิ่งที่ช่องน้องตุ๊กตาสาวน้อยร้องสารเด้อทุกคน เดี๋ยวพวกเราจะขอปิดคลิปก่อนเนาะถ้าพวกเราสิมีคลิปหยังนำกันมานั้นให้ทุกคนถ้าติดตามเบิ่งเนาะ เดี๋ยวน้องลี่ขอตัวปิดคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวจะให้น้องตุ๊กปิดคลิปเนาะ
กะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งสองช่องในเด้อทุกคนเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวบ๊ายบายเลย
บ๊ายบายไว้แท้
บ๊ายบาย
ฝากทุกคนไปกดติดตามช่องตุ๊กตาสาวน้อยร้องสารในเด้อทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายสาวน้อย
บาย